Hi everyone, I'm Gafar. สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้จะมาเรียนรู้วิธีการออกเสียงนะครับสี่เสียงด้วยกัน เสียง sh j ch และ j กันนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้เลยคือความเหมือนและความต่างของทั้ง 4 เสียงนี้นะครับ เสียง sh j ch และ j นะครับสิ่งที่เหมือนกันเลยนะครับคือ place of articulation นะครับ place ของทั้ง 4 เสียงนี้นะครับคือ alveopalatal ครับ ส่วนสิ่งที่ต่างกันนะครับคือ manner of articulation นะครับมาเริ่มกันที่ manner แรกกันเลยนะครับ คือ fricative ครับ fricative เนี่ยคือเสียงเสียดแทรกครับ เป็นเสียงที่มีลมออกมาตามไรฟันนะครับ ได้แก่ตัว sh และ j นะครับ ส่วน manner ตัวที่ 2 นะครับ คือ affricate ครับ affricate เนี่ยคือเสียงกักเสียดแทรกนะครับ เสียงนี้นะครับคือการผสมกันระหว่างเสียง stop เสียงกักนะครับ กับเสียงfricative เสียงเสียดแทรกนะครับ ก็จะได้เป็นเสียง sh กับ j นะครับ มาเริ่มออกเสียงกันเลยครับ คู่แรกเสียง sh นะครับ เสียงนี้นะครับคือเสียง voiceless นะครับ จะไม่มีการสั่นของเส้นเสียงนะครับ วิธีการออกเสียงนี้นะครับจะเหมือนกับเวลาเราจะบอกให้ใครสักคนหนึ่งนะครับ เงียบๆนะครับ เราก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ เช่นในคำว่า sugar sugar ocean ocean fish fish ต่อไปนะครับคือเสียง นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียง voice นะครับ จะมีการสั่นของเส้นเสียงนะครับ เช่นในคำว่า usual usual treasure treasure garage garage ต่อมานะครับคู่ที่สองครับ เสียง นะครับ เสียงนี้นะครับจะเป็นเสียง voiceless นะครับ เสียงนี้นะครับจะมีการกักลมไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆปล่อยออกมานะครับ จะไม่ลากยาวนะครับ เช่นในคำว่า share share kitchen kitchen beach beach และเสียงสุดท้ายนะครับคือเสียง j j นะครับ เสียงนี้นะครับจะเป็นเสียง voice นะครับ เสียงนี้จะมีเสียงคล้ายๆตัวจอจานนะครับ แต่จะเป็นจอจานแบบก้องๆนะครับ เช่นในคำว่า jam jam angel angel Orange orange ต่อไปนะครับ ถึงเวลาของ tongue twister นะครับ มาเริ่มกันเลยครับ The shell she sell are surely seashell. If she sell shells on the seashore, I'm sure she sell seashore shells. สำหรับวันนี้นะครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับการออกเสียง sh j sh และ j นะครับ หวังว่าทุกคนนะครับจะได้รับความรู้แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ บ๊าย